เราจะเข้ามาที่โคมนะครับ จากนั้นพิมพ์ค้นหา Facebook นะครับ ตามปกติเหมือนที่เราเคยพิมพ์ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินตามปกตินะครับ จากนั้นเข้าไปตั้งค่ามุมมองนะครับ เพื่อให้เป็นในเวอร์ชันของคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้พอเราเข้าไปหน้าตามันก็จะเหมือนที่เราดูในคอมพิวเตอร์นั่นเอง นี่นะครับขึ้นมาแล้ว จากนั้นเข้าไปที่ตรงโพสต์นะครับ คลิกที่รูปภาพก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเลือกรูปนะครับ ที่เราจะโพสต์ลงในคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งในการลงรูปอย่างนี้ครับ มันจะทำให้ภาพชัดกว่าที่เราลงผ่านแอป Facebook โดยตรงนะครับ นี่นะครับ เลือกรูปเสร็จแล้วใส่แคปชั่นไปนิดนึงนะครับ ใส่อะไรดีใส่นี้นะครับ จากนั้นใส่กดคำว่าโพสต์นะครับ แล้วรูปก็จะโพสต์ขึ้นมาตามปกตินะครับ ครับก็เหมือนการโพสต์รูปใน Facebook ปกตินะครับ แต่ว่าการโพสต์ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะคมชัดเหมือนต้นฉบับเลยนั่นเองครับผม